เลิกล้อเล่นเถอะใครมันจะไปเชื่อกัน จะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจนายสิ ยังไงนายก็ต้องตายอยู่ดีแต่อย่าผู้หญิงเจ้าเล่ห์ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอน่ะไปรู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไง อ๋อเจ้าพวกกระดูกพวกนั้นบอกเธอสินะ ดูเหมือนนายจะโง่เกินที่จะเข้าใจสินะ อย่าเข้ามานะ ฮะไหนนายบอกว่าชอบดวงตาของฉันไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้ถึงต้องถอยด้วยล่ะ ฉันจะมาตายที่นี่ไม่ได้โลกนี้ต้องเป็นของฉัน เฮ้ ละเมอว่าตัวเองเป็นพระเจ้าของโลกนี้อยู่อย่างนั้นเหรอ จะว่าไปตั้งแต่ที่มาที่นี่เราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย พูดไปก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วสิ นั่นเธอคิดจะทำอะไรนะ่ะ เอาละ มันจบแล้วล่ะ นี่เรากลับมาแล้วนะแถมยังครบ32ด้วย คุณเพื่อนข้างห้องจะไม่คิดฉลองกับฉันหน่อยงั้นเหรอ คนคนนั้นอะถึงจะอายุน้อยแต่เขาก็โหดเหี้ยมมากเลยล่ะ เฮ้ เธอดูการต่อสู้ของเราด้วยงั้นเหรอ อืม เราจำได้ว่าตอนที่เราลงสนามเรามองมายังขอบนอกสนามแต่ไม่มีใครมายืนมองนี่ แล้วเขารู้ได้ไงกันนะ อ๋อเข้าใจแล้วนั่นคือความสามารถพิเศษของเธอสินะ ช่างเถอะ เราอยากจะถามอะไรอีกต่ออีกสักหน่อยน่ะ ดูเหมือนเวทของเราจะขึ้นแล้วแฮะ ถึงว่ารู้สึกว่าเริ่มพลังของเราเริ่มกลับมาแล้ว แถมเป็นความรู้สึกนั่นเหมือนร่างกายกำลังพัฒนาแถมหัวใจยังเต้นแรงอีก ฮ่าช่างรู้สึกฟินจังเลย มีวิธีไหนที่ทำให้การดวลครั้งต่อไปมาถึงเร็วๆบ้างนะ เจ้าโครงกระดูกนั่นก็ไม่บอกอะไรเราอีกเลยเราอดใจเราไม่ไหวแล้วล่ะเนี่ย พลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพในโลกแห่งนี้นั้นเข้มข้นมากหากผู้ใดได้ลิ้มลองเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งจะหลงไหลไปกับพลังนั้น จนลืมจุดประสงค์ของตัวเองไปท้ายที่สุดก็จะสูญเสียสติปัญญาของตัวเองไป หากการพัฒนาได้เริ่มขึ้น หากไม่บุคลิกเปลี่ยนไปก็ทนไม่ไหวจนตาย ถ้าปล่อยเธอคนนั้นไว้แบบนี้แล้วก็เธอต้องเปลี่ยนไปเหมือนคนอื่นๆแน่ๆเลย เธอชอบความรู้สึกนั้นงั้นเหรอ ใครบ้างล่ะจะไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ มันเป็นเหตุผลที่ทุกคนที่อยู่ที่นี่กันไม่ใช่เหรอสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็กลายเป็นเทพไง เหรอ ถ้างั้นเธอยังจำได้ไหมว่าเธอมาที่นี่ทำไมน่ะ เรามาที่นี่ทำไมงั้นเหรอแน่นอนสิ เอ๊ะ เรามาที่นี่ทำไมกันเดี๋ยวนะ มันมีบางอย่างหนึ่งสิ่งบางอย่างที่เราจะลืมสิ่งสำคัญไป เอะ ลองคิดดูดีๆสิการแข็งแกร่งขึ้นนั่นเหนือสิ่งอื่นใดจริงงั้นเหรอ เจ้านี่มันใครกันนะที่ให้เรามา